วันนี้ก็จะมาอวยพร วันชิงหมาเกิดของไอเฮียภูมิพล คนไทยสัญชาติอเมริกัน ซึ่งไม่เคยเกิดที่ประเทศไทย แต่กลับมาขโมยภาษีปล้นทรัพยากรของประชาชนคนไทยทั่วประเทศเอาไปขาย ตอนนี้พวกกูรู้ว่ามึงกำลังนอนชักกระเดวใกล้ตายห่าตายโหงอยู่ในโรงพยาบาลศิริราช ถ้าหมอถอดเครื่องหายใจออก ถอดเครื่องปั๊มหัวใจออก มึงก็คือซากศพดีๆ ที่กำลังรอความตายนั่นเองไอ้เหี้ยภูมิพล มึงอยู่ไม่รอดหรอก กูจะบอกเอาไว้ให้นะ แล้วครอบครัวมึงก็จะอยู่ไม่รอดด้วย ตอนนี้ไม่ใช่แค่ฝ่ายประชาธิปไตยคนไทยออกมาแฉ ทั้งนานาชาติ อารยประเทศ เขาใช้ไล่แฉแหละ สับเฉาะมึงยิ่งกว่าขี้เปียกปั่นในเครื่องมูนิเนกอีก กูจะบอกเอาไว้ให้นะ ข่าวลูกชายมึงอะ ปลดเมียที่เลิฟที่เคยกินขี้ปี้เยี่ยวด้วยกันอะกระชอนไปทั่วนะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาทุกๆทวีปเนี่ยเขาลงข่าวมึงกันหมด อับอายขายขี้หน้าเขาไม่ละไอสัตว์ ถ้ากูเป็นลูกหลานมึงนะไอเหี้ย กูจะแขวนคอตายเลย ถ้ากูมีพ่อมีแม่มีปู่มีย่าจันไรใจหมาอย่างพวกมึงเนี่ย พวกครอบครัวมึงอะไม่มีใครดีสักตัวไอสัตว์นะ แล้วเวลาที่พวกมึงจะตายหาตายโหงอะมึงจะตายหาตายโหงแบบไม่ใช่เหมือนคนธรรมดา ตอนนี้กูก็รู้ว่าอีสัตว์นรกขี่คันจุฬาภรณ์มันก็เป็นโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารนะ เดี๋ยวก็เข้าออกเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาล ที่มันถอกหีเนี่ยไปต่างประเทศนะ ก็พยายามที่จะไปหาหมอเก่งๆ มารักษาโรคของมัน แต่กูบอกเอาไว้เลยว่าครอบครัวของมึงอะไม่ตายดีสักคนนะ เพราะว่าขนาดครอบครัวมึง มึงยังยิงหัวกระบาลพี่ชายตายห่าตายโหง ขนาดหลานในไส้ของมึงเองอะกับลูกชายของมึงเย็ดกับหม่อมเบ้นมีลูกทั้งหมดลูกชาย4 คน มึงยังสั่งห้ามไม่ให้เขากลับประเทศไทยเลยนะ มึงอย่ามาตอแหลเลย พวกจักรีวงศ์องค์ส้นตีนว่ามึงรักคนไทย ขนาดครอบครัวมึงเองมึงยังไม่รักเลยอีจันไรอับปีชาติชั่วสารเลวระยำ นะ มึงหลอกได้ก็เฉพาะไอ้พวกฝุ่นใต้ตีนหน้าโง่นั่นแหละ ที่มันเป็นควายแดกหญ้าชอบกราบเหี้ยบูชาหมาไหว้กะหรี่นั่นแหละ นะกูจะบอกเอาไว้ให้ คนอย่างพวกกูตาสว่างแล้วไม่มีทางกลับไปรักพวกมึงได้อีก แล้วชีวิตนี้กูจะทุ่มเทกับการแฉด่าเฉาะพวกมึงทั้งโคตรนะ ถึงกูตายไปกูก็จะเขียนหนังสือเรื่องราวทั้งหมดไว้ให้พวกลูกๆหลานๆกูได้อ่านความเหี้ยของพวกมึงว่ามึงทารุณกรรมกับคนไทยทั้งชาติยังไง ตั้งแต่การสั่งฆ่านักศึกษา 14 ตุลานะพฤษภาธมิฬ ปี 53 เดือนเมษา ทุกคนต่างชาติทั่วโลกเขารู้หมดว่าตระกูลจักรีวงศ์องค์ควยถอกเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังในการสั่งฆ่าประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยมึงปิดยังไงก็ปิดไม่มิดแล้วนะ มันไม่ใช่สมัยพระเจ้าเหาเมื่อประมาณ200 ปีที่ประชาชนไม่มีการศึกษา ไม่มีอินเทอร์เน็ต มึงมาตายหาตายโหงตอนที่ฝรั่งมันคิดอินเทอร์เน็ตได้แหละมึงปกปิดความเหี้ยมึงไม่มิดแล้วไอ้สัตว์ ถ้ามึงดีทำไมฝรั่งเขาถึงเขียนหนังสือแฉมึงหลายเล่มจังนะตั้งแต่ The Devil Discuss The Revolution King นะแล้วก็มีหนังสือของแหม่มแอนนาอีกที่เขียนแฉไอ้รอห้าบ้ากามน่ะ มึงไปอ่านสิอย่ามาตอแหลว่าฝรั่งเขาแต่งเรื่องนู่นนี่นั่นใส่ร้ายเจ้าไทยไอ้เหี้ย ฝรั่งนะเขาไม่มีการแต่งเรื่องหรอกเขาพูดเรื่องจริงตลอดเพราะกูจะบอกให้ว่ากูมาอยู่ประเทศเนี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องจริงไม่จริงเนี่ยเขาให้เอามาถกกันได้เอามาอภิปรายกันได้แล้วก็มาหาหลักฐานแต่พวกมึงไม่เคยให้ประชาชนได้พูดความจริงเกี่ยวกับความเหี้ยของพวกมึง พอประชาชนพูดความจริงปุ๊บมึงก็จับพวกเขาเข้าคุกปั๊บอุ้มฆ่าสั่งฆ่านะ กูจะบอกให้นะไอ้พวกจักรีวงศ์องค์ส้นตีนคนในวังทุกตัวกูไม่เคยกลัวพวกมึงกูจะด่ากูจะแฉเพราะว่ากูรู้ว่าพวกมึงทำอะไรกูไม่ได้นี่ กูก็จะด่ามึงไปเรื่อยๆกูก็รู้ว่ามึงต้องมานั่งฟังแล้วคนไทยที่อยู่เมืองไทยก็ต้องสนใจก็ต้องหาวิธีการทะลวงบล็อกมานั่งฟังกูด่าแฉพวกมึงกูมันตาสว่างแล้วไอ้เหี้ยกูไม่มีทางกลับไปไหว้หมากราบกะหรี่บูชาตัวสัตว์นรกอีกหรอกจำเอาไว้ พวกมึงทุกตัวเนี่ยเตรียมตัว หนีตายให้ดีนะ วันหนึ่งที่ประชาชนคนไทยไม่ยอมให้พวกมึงทำนาบนหลังคนไม่ยอมให้พวกมึงเอาเปรียบเกาะกินดูดเลือดพวกเขาจากภาษีที่พวกเขาจ่ายไปเลี้ยงดูพวกมึงวันนั้นความชิบหายจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของพวกมึงจำเอาไว้ด้วยไอ้พวกสัตว์นรกนะ กูละเกียดมึงเข้าไส้กูบอกไว้เลยถ้าครอบครัวมึงมาอยู่ตรงหน้ากูนะ แล้วกูเห็นพวกมึงกูจะกระโดดถีบให้ไอ้สัตว์ ให้มันสมกับความเหี้ยที่มึงสั่งทหารออกมายิงกระบาลคนไทยชาวรากหญ้าที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยออกมาเรียกร้องเพื่อให้มีสวัสดิการทางสังคมที่ดีขึ้นกับลูกกับหลานเขา คนอย่างพวกมึงนะเกิดมาเป็นคนแต่ไม่เคยทำเหี้ยอะไรกูจะบอกให้ชีวิตของพวกกะหรี่ขอทานยังมีค่ามากกว่าพวกมึงอีกนะพวกมึงมันเป็นตัวหลืบไหลเป็นตัวปรสิตไอ้พวกทรพีแผ่นดิน คนอย่างมึงไม่มีทางเจริญหรอกทั้งรุ่นลูกรุ่นหลานของมึงจะต้องตกอับ และสักวันหนึ่งกูเชื่อคนไทยทั้งชาติที่อยู่ทั้งในและนอกประเทศเนี่ยจะถลกหนังหัวไม่ให้พวกมึงมีที่ยืนในสังคมโลกจำใส่กระบาลพวกมึงเอาไว้ด้วยสัตว์นรก